มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รถบรรทุกพ่วงแก๊ส LPG พลิกคว่ำบนถนน สามศูนย์สี่ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปราจีนบุรี ภายใต้การอำนวยการของนายวีรพันธ์ดีอ่อน ผู้อำนวยการสปท.จังหวัด รายงานว่าเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงแก๊ส LPG รถเปล่า หมายเลขทะเบียนรถตัวแม่ หกสองสามแปดเจ็ดหก ตัวลูก เจ็ดห้าสามสามหกสาม กทม เกิดเสียหลักพลิกคว่ำด้วยตนเองบนถนนหมายเลขถนน สามศูนย์สี่ กม สองหนึ่งศูนย์บวกหกศูนย์ศูนย์ มุ่งหน้าอำเภอวังน้ำเขียวกบินทร์บุรี หมู่ที่ สี่ ตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ไม่มีผู้เสียชีวิต ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สำหรับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน โดยทางอำเภอนาดี หมวดการทางกบินทร์บุรี ตำรวจทางหลวงสภ.วังขอนแดง มูลนิธิสัจจาพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินทร์บุรี เจ้าหน้าที่อบต.บุพราม เก็บกู้รถบรรทุกแก๊ส LPG แล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ